สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะมาในคลิปเลขมงคลนำโชคประจำวันเกิดนะคะประจำวันที่ 3 นะคะมกราคม 2565 นะคะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเอาใครที่ต้องการเลขนำโชคนั้นเนี่ยคลิปนี้เลยค่ะพี่น้องและใครที่ต้องการที่จะดูในสูตรตัวเลขต่างๆเลขเด็ดรายวันยังไงแล้วเนี่ยนะคะ เข้ากลุ่มฟรีเลยนะคะกลุ่มนี้เนาะก็จะมีสูตรของพี่น้องนะคะโดยเฉพาะสูตรของป้าแดงนะคะป้าแดงนั้นมหัศจรรย์แห่งตัวเลขนะคะส่วนใหญ่แล้วตัวเลขของป้าแดงนั้นเนี่ยก็จะเอาไปประกอบเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ <laughs> เอาว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> พูดมากไม่ได้เจ็บคอเอานะทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องขานะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะและสิ่งสำคัญอย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะให้มองว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นว่าให้เราประเมินตัวเองด้วยนะเอาละเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรบ้างนะคะมีเลข7นะคะพี่น้องมีเลข7มีเลข3นะคะและก็12 7312ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น ก็มีเลข1ค่ะพี่น้องค่ะนะมี1มี15นะคะแล้วก็13ค่ะ1513ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มี1513ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นก็จะมีเลข9เลข3นะคะ9 3แล้วก็95 93 95ค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันนั้นนะคะก็จะมีเลข108นะคะ6 1086ค่ะพี่น้องค่ะ1086ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะมี10นะคะมี10แล้วก็53ค่ะ1053ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะมี19นะคะแล้วก็45ค่ะ19แล้วก็45ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นมี15นะจ๊ะ15นะคะ และก็2 2 6 1 5 2 6ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สุดท้ายพี่น้องวันเสาร์นะคะมีเลขอะไรบ้างนะคะมีเลข7นะคะมีเลข3แล้วก็มีเลข71นะคะ 7371ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะเอาละนะคะป้าหมอขอให้โชคดีเฮงๆในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ